ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันเช่นเคยกับผมโจ้ธีระพงษ์ในช่องเกษตรบ้านสวนครับเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงสิ่งที่ไม่ควรทำในการเพาะเห็ดหน้าหนาวนะก็เดี๋ยววันนี้ก็เดินไปพูดไปแล้วกันก็เดี๋ยววันนี้ไปดูมีตัดใยสองหลังนะเดี๋ยวก็ไปดูเส้นใยแล้วก็พร้อมพูดคุยกันไปด้วยนะ ว่าหน้าหนาวอะไรที่ไม่ควรทำนะครับก็เดี๋ยวไปดูหลังนี้ก็จะเป็นเปิด อากาศตัดใยวันนี้นะก็มีอยู่สองหลังนะตรงข้ามตรงข้ามกันเลย ก็ผมก็จะทำใกล้ๆกันนะเพราะว่าเวลาอบอะเราก็จะได้ชักจากหลังนี้ไปไว้หลังนั้นใกล้ๆกันนะไม่ต้องลากใส่ท่อไอไกลนะ ก็เดี๋ยววันนี้ เปิดอากาศกันไปเลย ช่วงนี้ก็อากาศเย็นนะ การเพาะเห็ดก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปนะ ครับหลังนี้เราก็เลี้ยงเส้นใยมาหกคืนนะปกติปกติหน้าร้อนหรือว่าหน้าฝนเราก็จะเลี้ยงประมาณห้าคืนแต่ช่วงนี้ อากาศหนาวอากาศเย็นนะเราก็จะเลี้ยงหกคืนนะครับก็ผ่านมาแล้วนะหกคืน เช้าวันนี้ก็ เปิดอากาศกันนะก็นับไปเลยนะหกคืนนะตั้งแต่วันวานก็นับไปไปนะ ก็เส้นใยก็เดินดีนะ ห้าคืนผมว่าเส้นใยมันเดินไม่สุดนะมันเดินน้อยไปนะเพราะว่าอากาศเย็นมันทำให้เส้นใยเดินช้าช้าเราก็ต้องเพิ่มเวลาไปเพิ่มโอกาสโอกาสในการเดินขึ้นไปนะ ก็ลงล่างดีนะเส้นใยลงลงล่างดีนะ ก็เห็ดก็ยังทำอยู่นะแต่ว่าอาจจะสะดุดไปบ้างเพราะว่าช่วงนี้ทลายปาล์มขาดแคลนนะ ช่วงอ่าธันวามกรากุมภาเนี่ยมันก็อยู่ประมาณช่วงเนี้ยมันจะขาดแคลน แต่ถ้าขาด แต่ถ้าขาดเลยหรือว่าไม่มีแบบสั่งเป็นเดือนฝ่าจะได้เราก็คงต้องหันไปเป็นกากมันนะ ก็ทุกๆปีผมก็จะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าอะไรปาล์มขาดแคลนปุ๊บเราก็หันไปเป็นกากมันก็มันมีตัวเลือก มันมีตัวเลือกอยู่นะ ก็ไม่เป็นอะไรตรงนี้นะ ครับก็เส้นใยก็ถือว่าโอเคเลยเดินดีอยู่ หกคืน ห้าคืนอย่างที่บอกว่ามันอาจจะน้อยไป อันนี้เป็นทลายปั๊มใหม่นะ ทลายปั๊มใหม่ ก็เดี๋ยวมีทลายปั๊มโปะอยู่หลังหลังตรงข้ามกันนู่นเลย โอ้ยแสงดีจริงๆนู่น หลังตรงข้ามกันนู่นเป็นทลายปั๊มโปะ ก็สิ่งที่ไม่ควรทำในการเพาะเห็ดหน้าหนาวนะก็ อย่างแรกเลยต้องเริ่มตั้งแต่การเลี้ยง การเลี้ยงทลายปาล์มเลยนะ การเลี้ยงทลายปาล์มต้องใส่ให้เยอะนะ อย่าใส่น้อยนะ ใส่น้อยก็คือ ไม่ไม่เส้นใยอันดับแรกเลยเส้นใยเดินไม่ดีเลยนะ ถ้าเราใส่ทลายปาล์มน้อยนะ เราต้องใส่ให้หนาไว้นะ ในเรื่องของทลายปาล์มนะ อ่าเรื่องการหมักเราก็ไม่พูดถึงเลยกัน เรื่องการหมักก็แล้วแต่สูตรนะ แล้วแต่สูตรแล้วแต่การหมัก แต่ว่าผมว่าการหมักก็ อ่าดูว่าปาล์มนุ่มไหมเกิดเชื้อรา ขาวในบอไหมก็แค่นั้นพอนะ ถ้าปาล์มนุ่มเกิดเชื้อราขาวก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะ ในการในการเพาะนะ แล้วก็ ข้อแรกก็คือใส่ใส่ทลายปาล์มต้องใส่ให้มากนะอย่าใส่น้อยเกินเกินไปนะข้อข้อแรกนะ ข้อสองก็คือการอบฆ่าเชื้อต้องให้ได้อุณหภูมินะ เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยเห็ดเห็ดมันมาช้านะเห็ดเห็ดมันมาช้าเกิดช้าเนี่ย ถ้าเราอบไม่ได้อุณหภูมิแล้วอ่ะเชื้อราอื่นอาจจะมาปะปนได้นะ ก็คือเห็ดมาช้าอย่างอื่นเชื้อราชั้นต่ำขึ้นมาก่อนนะ จะเป็นนกกระยางผักชีราน้ำหมึกราขาวราเขียวอะไรไม่รู้แหละ ก็คือเอาให้มั่นใจการอบก็คือต้องให้มั่นใจเลย ครับ อันนี้ก็เป็นทลายปั๊มโปะทลายปั๊มโปะก็เส้นใยเดินดีอยู่นะครับ แล้วก็ข้อสามเรื่อง เชื้อนะ เรื่องเชื้อก็อย่าใช้เชื้ออ่อนนะ เชื้อแก่ได้เลย เชื้อแก่อ่าติดน้ำหมากแบบ อ่าถ้าคนเพาะเห็ดนานๆก็จะรู้นะว่าคำว่าน้ำหมากที่ผมผมพูดถึงจะเป็นยังไงนะ ก็คืออ่ามันเป็นแดงๆอยู่ในก้อนเชื้อนะ แดงๆน้ำตาลอะไรนะ มันไม่ใช่เชื้อรานะ มันมันเป็นก็คือเชื้อแก่มันจะเป็นน้ำหมากก็ดีนะ ในช่วงอากาศหนาวอากาศเย็นนี่ใช้เชื้อน้ำหมักใช้เชื้อไปเลยนะ แต่อย่าใช้เชื้ออ่อนนะ เชื้ออ่อนไม่ดีแน่นอน เชื้ออ่อนก็เหมือน เด็กอ่อนนะ ไม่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 เดินเดินช้าอะไรเงี้ย ผมเคยใช้นะ ผมเคยใช้จำเป็นต้องใช้จริงๆอะ ก็ทิ้งปิดอากาศทิ้งไว้ประมาณเป็นสิบวันนะฝ่าเชื้อจะเดินเต็มนะ โอ้โหมันนานมากนะ แล้วอย่างอื่นก็จะขึ้นมาอย่างที่ผมบอกนะ เพราะว่าออกตัวช้านะ ครับสี่ สี่ก็คือการการตัดใย การตัดใยเนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าต้องดูว่าเส้นใยหนาไหม เดินลงล่างดีไหม ถ้าไม่ดีก็เอาไว้เป็นหกเป็นเจ็ดก็ตรงนี้ไว้ได้เลยนะ ไม่มีปัญหานะ เส้นใยเราไม่มีเส้นใยเราเดินไม่ดีเราจะตัดทำไม เราก็ต้องเอาไว้ต่อไปนะ อ่าอันนี้เดี๋ยวดูที่ว่าลงล่างไหม ก็มีให้เห็นนะ ก็ลงล่างมีให้เห็น แต่อันนี้เป็นทลายปั๊มโปะ โปะก็ต้องโปะให้หนาหน่อยนะ ก็ข้อที่ห้าการเปิดอากาศ ถ้าช่วงอากาศเย็นก็ต้องมีการอุบอากาศกันบ้างนะ เล่นรูกันบ้างนะ รูก็ไม่ใช่ว่ามีกี่รู มีรอบด้าน มีหัวจัว มีหลังคาเปิดมันหมดนะ มันก็ต้องมีการอุบ มีการปิดกันบ้างนะ ก็เอาหลักๆก็คือเอาแค่หัวกับท้ายพอนะ อาจจะเป็นหนึ่งรูหรือสองรูก็ได้นะ ก็เลือก อ่า ดูเอานะว่าอากาศเย็นมากเย็นน้อย อากาศเย็นมากเราก็ให้เหลือน้อยที่สุด หรือจะปิดไปเลยก็ได้ในช่วงกลางคืนอะไรประมาณเนี้ย ก็คือต้อง ต้องสังเกตเห็ดเราด้วยว่ามันพอหรือไม่พอ ปิดหมดชื้นเกินไป นั่นแสดงว่า นั่น นั่นแสดงว่า อ่า เราก็ต้องเปิดระบายอากาศและประตูหน้าหลังช่วยใน ในตอนเช้านะ ใน ในตอนเช้าก็ต้องเปิดประตูหน้าหลังช่วย บางทีปิด ปิดอากาศเยอะเกินไปมันจะ มันจะชื้นนะ เหงื่อมันจะ ถ้าเห็ดเกิดแล้วมันจะเกาะที่ ที่ดอกเห็ดอ่ะ นั่นคือความชื้นเยอะนะ หรือว่าดูตามหลังคานี่ก็จะรู้นะ ถ้าชื้นเยอะ ชื้นอะแก้ไม่ยากนะ ชื้นอะ ถ้ามีรูหลังคาเปิดรูหลังคา แล้วก็อาจจะยกตีน เนี่ยยกตีนในหัวท้ายนะ ลมมันจะผ่าน ลมมันจะผ่านจากข้างล่างอ่ะ แล้วก็ขึ้นไปหารูข้างบนนะ มันจะไล่ความชื้นดีมากเลยนะ เรื่องชื้นไม่น่ากลัวนะ และการระบายอากาศของทุกวันนะ การระบายอากาศก็จำเป็นนะ เพราะว่า อ่า กลางวันอ่ะ กลางวันมันจะมีอากาศเสียอยู่ภายในโรงเรือนนะ ถึงแม้ว่ากลางคืนมันจะเย็นนะ การระบายอากาศ ถ้าเราจะระบายอากาศก็อย่าระบายให้เย็นเกินไปนะ ปกติแล้วหน้าอื่นๆเราก็อาจจะเป็นหกโมงหรือทุ่มหนึ่งก็ตามสบายเราตอนไหนก็ได้ แต่ว่าช่วงหน้า หน้าหนาวอากาศเย็นเนี่ยเราก็อาจจะระบายให้ไวหน่อย สี่โมงห้าโมง ก็ระบายอากาศให้ไวกว่าเดิมนะ ในช่วงที่ยังมีแดดอ่อนๆอยู่ ไม่ใช่ว่า อ่า เย็นแล้วมืดแล้วมาเปิดระบายอากาศนะ ไม่เอานะ ก็อย่างที่บอกทำในช่วงแดดอ่อนๆ แล้วก็ปิด อ่ะเดี๋ยวเสริมอีกนิดนึงในเรื่องการตัดใยที่พูดผ่านมาแล้วนะ การตัดใยก็ไม่ควร ไม่ควรตัดตอนเย็นนะ ตัด ตัดในช่วงเช้าสายๆนะ ก็ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ผมจะบอกว่าตัดตอนไหนก็ได้ มันเรื่องของเรา เราว่างตอนไหนเราตัดตอนนั้น เอาเวลาที่เราสะดวก เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะ แชทเข้ามาถามนะว่า เออ ตัดใยในช่วงเย็นได้ไหม เพราะว่าช่วงเช้าไม่ว่างหรือไปทำธุระกลับมาตอนเย็น ผมก็จะบอกว่าได้ เอาเลย เอาที่เราสะดวก ก่อนหน้านี้เพราะว่า อ่า อากาศมันไม่เย็นนะ อากาศมันไม่ใช่แบบนี้ ทีนี้เราต้องมาปรับเปลี่ยนกันใหม่แล้ว การตัดใยก็จะตัดในช่วงสายๆ ตัดในช่วงสายๆนะ ในช่วงเช้าสายๆ การตัดใยไม่ตัดตอนเย็น หรือถ้าแห้ง ถ้าแห้งเราจะทำการลดน้ำลดฮอร์โมนอะไรก็เรื่องของเราแหละ ไม่ควรทำในตอนเย็นนะทำในช่วงเช้าช่วงสายนะคือเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับน้ำเนี่ยพูดง่ายๆคือเกี่ยวกับน้ำเราไม่เอาแล้วในช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงค่ำอะไรเราไม่เอาแล้วเรามาเปลี่ยนเป็นช่วงเรามาเปลี่ยนเป็นช่วงภาคเช้าภาคเช้าช่วงสายๆเอานะในเรื่องของน้ำนะจะน้ำอะไรไม่รู้เราจะปล่อยพื้น ลดดอกฉีดฮอร์โมนฉีดโรงเรือนอะไรไม่รู้ละเปลี่ยนปรับเปลี่ยนหมดเป็นเป็นในช่วงเช้าช่วงสายหมด มีดอกอยากจะฟุ้งน้ำฟุ้งฮอร์โมนอะไรก็ทำในช่วงเช้านะ เพราะว่ายิ่งไปเล่นเรื่องของน้ำ ในช่วงตอนเย็นเดี๋ยวจะชื้นเดี๋ยวจะอากาศในโรงเรือนจะเย็นกันใหญ่นะ แล้วก็อีกอย่างเรื่องของผ้าใบเรื่องของผ้าใบเนี่ยถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนไปเถอะ เพราะว่า ช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยเราต้องการอุบอากาศเราต้องการ ความร้อนในโรงเรือนนะ แล้วถ้าผ้าใบไม่ดีเนี่ยอบก็ไม่ค่อยขึ้นนะผ้าใบถ้านานแล้วอะบางทีมันไม่ขาดหรอกแต่ว่าไอแผ่นมันจะเป็น ฟิล์มที่เคลือบมาเนี่ยมันอาจจะเสื่อมสภาพหรือมันจะหมดอายุเนี่ยเวลาอบให้สังเกตดูฟันออกนั่นแหละนั่นก็คือมันหมดสภาพแล้วนะถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนไปเถอะนะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะ ก็มาพูดคุยกัน พักนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ก็ไปหลายเรื่องนะ ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จก็ยุ่งๆทีแรกว่าจะไปปลูกผักปลูกอะไรในนาข้าวก็เดี๋ยวยุ่งกันใหญ่ ตอนนี้ก็เลยมีการเสียบกิ่งกระท่อมชำกิ่งกระท่อมอีกตอนนี้ก็เดี๋ยวพร้อมจำหน่ายก็เดี๋ยวจะ มาลงให้แล้วกันก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มจำหน่ายแล้วนะกิ่งกระท่อม ก็ราคาย่อมเยานะราคาไม่แพง ก็สนใจก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวจะลง ให้ดู ก็เส้นใยเดินดีอยู่นะ ก็คนที่ติดตาม Facebook ก็จะเห็นนะว่าผมทำนู่นทำนี่ อ่า ตอนกิ่งฝรั่งขายกิ่งไทรกิ่งกระท่อมอะไรก็เรื่อยเปื่อยนะทำมันไปเรื่อยนะเพราะว่าทำเห็ดอะทำเห็ดเวลาว่างมันเยอะนะถ้าเราทำเห็ดอย่างเดียวเนี่ยอย่างเช้ามาเราเก็บเห็ด เช้ามาเราเก็บเห็ดส่งเห็ดเสร็จถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่มีตัดใยถ้าเราไม่มีขนปาล์มทิ้งถ้าเราไม่มีอบเห็ดคือวันนั้นเราว่างนะเราอาจจะมา รดน้ำโชยน้ำอะไรหลังเราเก็บเสร็จหรือว่าเอาเห็ดไปขายก็แค่นั้นนะจบนะวันหนึ่งมันจบแล้วนะ อย่างวันเนี้ยอย่างวันเนี้ยผมขายเห็ดขายเสร็จก็มาเนี่ยตัดใย ตัดใยตอนนี้ก็ประมาณสักสามโมงสี่โมงนะ สามสี่โมงเช้านะ ก็เดี๋ยวตัดใยเสร็จก็ไม่มีแล้วนะงานเห็ดก็จบแล้วเราก็ต้องหาอย่างอื่นทำนะ ก็ไปนั่นแหละปลูกต้นไม้ ตอนกิ่งนู่นกิ่งนี่เออขายได้เราก็ขายไปนะก็สิบบาทยี่สิบบาทก็เอาหมดนะ มันก็ดีฟ่านั่งนั่งนอนนอนนะไม่ไม่ได้อะไรนะ ครับก็ เดี๋ยวเราจะตัดใยกันก็คงไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าเออมันทำงานลำบากนะมือเดียว ก็เดี๋ยวตัดใยเสร็จแล้ววันนี้ก็ปิดประตูหน้าหลังเรื่องรูระบายก็เดี๋ยววันนี้เปิดไว้อย่างนี้เย็นเย็นอาจจะปิด ปิดซ้ายปิดขวาให้เหลือรูจั่วนะหัวท้ายอย่างเดียวนะ ในในตอนเย็นนะ ก็ ตอนนี้ก็ ไว้อย่างนี้ก่อนนะเพราะว่ามันมีแสงแดดนะแดดมันอุ่นๆนะวันนี้นะแล้วก็ทลายปาล์มเราก็ค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วก็เส้นใยก็เดินดีอยู่ดูจากเส้นใยนะ ครับก็สิ่งที่อยากจะฝากก็ดูมือใหม่นะดูคลิปเยอะๆเพราะว่ายัง เราเริ่มต้นเราเริ่มต้นทำเห็ดหน้าร้อนอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆมาเป็นหน้าฝนหน้าหนาวก็คือมันไม่เหมือนกันนะการทำเห็ดนะมันต้องปรับเปลี่ยนกันไปนะ คือคือหน้าหนาวหน้าร้อนอะไรผมจะพูดอีกอย่างหนึ่งแต่พอเวลามา อ่าหน้าฝนหน้าหนาวอะไรมันมันต้องปรับเปลี่ยนกันไปนะก็ตรงนี้อยากจะให้เข้าใจนะเดี๋ยวก็เออเคยบอกว่าให้ทำอย่างนั้นแต่ทำไมมาบอกให้ทำอย่างนี้มันไม่ได้นะ คือมันต้องปรับเปลี่ยนกันไปการทำเห็ด ไม่มีมันไม่มีการหยุดนิ่งนะการเพาะเห็ดฟาง ครับก็สิ่งที่สบายใจที่สุดนะเปิดอากาศตัดใยนะเปิดมาแล้วเส้นใยเดินดีไม่มีเชื้อราอื่นไม่มีเห็ดอื่นขึ้นมานี่ก็คือ ถือว่าสบายใจนะไปหนึ่งเปาะ ไม่มีนะวัน อ่าหลังนี้สองหลังที่เปิดมาเมื่อกี้ไม่มีเลยไม่มีราอื่นไม่มีราชั้นต่ำไม่มีเห็ดอะไร ขึ้นมานะเส้นใยก็เดินดีนะเป็นที่น่าพอใจนะทั้งสองหลังนี้นะ ก็เปิดไฟสว่างอาจจะไม่ค่อยเห็นเส้นใยนะมันต้องเส้นใยเยอะจริงถึงจะเห็นแต่เส้นใยเดินดีหมดนะ ครับก็ขอบคุณ ที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณทุกท่าน อ่าขอบคุณหลายๆท่านที่สั่งเชื้อเห็ดอุปกรณ์เพาะเห็ดอาหารเสริมอุปกรณ์ฮอร์โมนอะไรไปใช้นะตรงนี้ก็ขอบคุณนะยังจัดส่งกัน ทุกวันนะตรงนี้ก็ขอบคุณนะที่ไว้วางใจนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณมากครับขอบคุณครับ